ถึงแล้วนทีธารา จุดหมายที่เรารอคอย ทำไมเราต้องมีวัฒนธรรมการเที่ยวเครือด้วยนะ
ก็เป็นการเหมือนกับเรามาพบปะพี่น้องสังสรรค์ คือมนุษย์เนี่ยยังไงก็เป็นสัตว์สังคม การที่เราเจอกันการที่เราพบกัน มันมันเกิดความรู้สึกที่ดี มันเกิดความผูกพันที่ดีและที่สำคัญก็คือมันเกิด energy พลังที่จะทำให้เราแบบทำงานใหญ่ได้เพิ่มขึ้น นะครับสำคัญมากครับนะแล้วเจอกัน
ทำไมต้องมาเที่ยวเครือก็เพื่อสร้างความสัมพันธ์สนุกสนานเฮฮา หลังจากเราทำงานหนักมาแล้ว เราก็ได้พักผ่อนแล้วก็ได้ร่วมกิจกรรมต่างๆ ซึ่งมีความหมายมากนะคะ
เราไปดูห้องพักกันครับ ว้าว สวยงาม สบาย น่าพักมาก หรูหรามากครับ ทำไมต้องเป็นที่ณ ทรีธาราครับ
คือเรามา survey ที่นี่ตั้งแต่ก่อนโควิด แล้วเราก็ไม่ได้มา เพราะว่าที่เนี่ยสถานที่ห้องพักโรงแรมโอเคสะอาดสะอ้านดีมากสวย แล้วก็มีวิวแม่น้ำนะคะ เป็นสถานที่พักผ่อน แล้วก็อะไรอะใกล้กรุงเทพไม่ไกลมาก ร้านอาหารก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยกะจะพาครอบครัว ดับเบิลยู โฟร์ ยู เราเนี่ยมาพักผ่อนมาเที่ยวที่นี่พอตอนนี้โควิดเริ่มเริ่มจางแล้ว เราก็เลยได้โอกาสที่จะมาลองเช็คกับโรงแรม แล้วคราวนี้ก็เรามา survey เป็นครั้งสุดท้ายอีกทีหนึ่งเพราะว่าเรากะว่าเราจะจัด ทริปกันในวันที่หนึ่ง สอง สามกรกฎาคมก็ดูห้องแล้วอะไรแล้วก็โอเคนะคะแล้วก็อยากจะเชิญชวนให้พี่น้อง ดับเบิลยู โฟร์ ยู เนี่ยมาเที่ยวมามาพักผ่อนมาสนุกสนานกันในทริปครั้งนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ทำบุญใส่บาตรตอนเช้า ออกกำลังกาย เอ ไอ เอ Vitality ตามอัธยาศัย ว้าว สปา แช่อ่าง อากุชิ อาหารแสนอร่อย บรรยากาศชิลๆ ขอนอนแล้วนะ แล้วพบกันที่นทีธาราวันเที่ยวเครือนะครับ บรรยากาศยามค่ำคืน แล้วพบกันใหม่ อี พี สี่ มาดูกันว่าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันต่อนะครับ